คำที่ใช้เรียกแทนความเป็นโสดาบัน ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกย่อมมารู้ประจักษ์ ถึงเหตุเกิดและความดับแห่งโลก ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ในกาลใด ในกาลนั้นเราเรียกอริยสาวกนี้ว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิ ดังนี้บ้าง ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะ ดังนี้บ้าง ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรมนี้ ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้ว ดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำระกิเลส ดังนี้บ้าง ยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะ ดังนี้บ้าง ดังนี้แล